โลกสวยไงคะรักเกินไปว่าซั่น หาไปทั่วเด้อ ไปลำบ้านใดก็อย่าให้ได้แต่เป็นของ ก็อย่าได้ของฝากแต่ ไปลำบ้านใดก็อย่าให้ได้แต่ของฝากเป็นขวดน้ำเป็น ด้ามไม้กวาดเลยเถาะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลานกับผัวสักก่อนจั่งปฏิบัติดีกับคนอื่น โอเคบ่ <laughs> ตกลงกันดินี่ มันจะบ่ข้ามขั้นตอน แม่แม่ว่าซั่นว่า <laughs> ถือใจเพิ่นหลาย
ยังไกลอยู่เด้อ
พักผ่อนนะคะ โอ้ยอยากหัว
ใจได้บ่
มันวนไปข้างหลังมันใช่วัด
หนูถอยนะ
บ้านพี่บอยไหมหนู
ใช่มันวัดทางโค้งนี่มันทางหน้าเป็นประตูบ้านเขา
ข้างหน้าดีกว่า
ทางโค้งถนนใหญ่บ่
ใช่ ที่ตอนออกจากมอมาก็เป็นทางโค้งตลอด
อ๋อ อ๋อ
ได้ไหม โอ้ยถอยบ่ฮู้
ก็เลยว่าปานเห็นเลย
ข้างหน้ารถไป
เออมันหลงอยู่
เพิ่งดูคลิปร้องไห้งามตาไปเมื่อกี้มาเห็น
ว่าทำไมว่า
บอสนกก็เลยหัวว่าซั่น หัวโลดให้มันมีความสุขเบิ่งให้บันเทิงเด้อครับพี่น้อง
ไปดู หรือเธอจะถอย เลือกเอา
ต้องเดินหน้าถึงต้องถอย
น้องอาอายไม่กลัวงูเลยเหมือนพ่อจ๋าเลยครับ นี่ 2,000 กว่าคนนี่พากันเฮ็ดหยังบัดนี้ อย่าว่าทั้งอาบน้ำเด้อห่าลางคน หรือทั้งกินข้าวบุ หมู่เจ้าพากันเฮ็ดหยังเฮ็ดธุรกิจเจ้าของธุระเจ้าของให้มันแล้วมันทั่วก่อนเด้อจั่งมาเบิ่งนกเด้อ
อย่าฝ่าขึ้น
มันเวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลยนี่ 19 นาฬิกานี่ บ่แม่นทั้งตำป่นทั้งปิ้งปลาไปเบิ่งเป็น
หน้ามันสิ
หลงเผาโทรศัพท์เจ้าของถิ่มนี่ เอามาหยังล่ะคือดังแฮงแท้อุ้ม
ต้องเริ่มมาก่อน
มันสิหลงปิ้งโทรศัพท์เด้อ แม่ตอกใส่ไหม ครับพ้อกันได้อแม่ครับพ้อกันพ้อกัน โอ้ยมื้อนี้นอนหน่อยๆหนึ่งพี่น้องไปอั่นมอบเงิน
หนู
กับบอสนุ
ต้องไปดูหน้า
บอสนุว่าเบื้องต้นเฮาเฮ็ดจั่งใดนี่ว่าซั่นแล้วว่าเอ้าว่าซั่นเฮา
ได้
ก่อนสิเฮ็ด
ตูดล่ะ
ก่อนสิซอยเพิ่นวันที่28ก็สั่วสิฮอดเนาะถ้าเพิ่นเดือดร้อนเลยไปมอบให้หลังคาเรือนละหมื่นก่อน พอเพิ่นได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นหาจะเงินเพิ่นถูกไหม้นำจั่งซี้นะครับ คิดนำพี่น้องในชุมชนเดียวกัน
นาได้บ่
กินส้มตำติ อิหยังล่ะอุ้ม
คันจอดได้นี่คือเลิศเด้อ หนูนี่แม่
โอ้ไปเบิ่งข้างล่างให้เอื้อยแหน่โอ ทั้งกินข้าวทั้งดูพ่อจ๋าว่าซั่นว่า เสียบใส่ลำโพงเปิดให้ได้ยินเบิดเฮียนนั่น มันจั่งแซ่บ กินข้าวหลายๆเด้อ ปั้นคำใหญ่ๆมันตาสวดพู้นมันสิได้มีกำลังเฮ็ดงาน
มาก
หล่อมากพูดถูกมากซั่นว่า พี่น้องคือโชคดีแท้ได้เห็นหน้าสดนกพงศกรแหม สดคักอีหลีมื้อนี้ มากหน้าทองคำ บ่ได้มาขี้เด้อพี่น้องนี่มากหน้าทองคำเด้อนี่สีเหลืองมันสิว่าขี้บ่แม่นเดะ แม่เป็นช่างทำผมติ ไม่เฮ็ดให้จักบาทกันนะแม่ เอาทรง ตั๊กแตนดีด
สีรถอะ
นอน เพิงนกเบิ่งนกก็ได้เสียหาข้าวให้ผัวกิน นี่แหล้วนี่แหล้วมัน ผัวแม่สิซังนกนี่ เอื้อยอันหนึ่งเนาะ ย่างมาบอกว่าเอื้อยอั่นเอื้อยปลื้มโตคักเอื้อยฮักโตหลายว่าซั่น
แล้วสายที่เอาไว้ประจำ
ตั้งแต่ผัวเอื้อยเอื้อยก็บ่ฮักเท่าโตพะนะว่า
สายที่เอาไว้ประจำไปไหน
ป๊าดข้อยเป็นผัวเจ้าข้อยสิเครียดบักคักเลยข้อยได้ยินคำนี้ว่าซั่น อย่าเว้าใส่ไมค์เด้อผัวเอื้อยสิได้ยินพะนะว่ามื้อหนึ่ง ข้อยหัวบ่ตายจั่งยังเนาะ
ก็เอาไว้ประจำเลย
อ้ายก็หล่อเนาะว่าซั่นมากินข้าวกับแม่ลูกครับ วันที่26กันเข้ากลุ่มเด้อครับ แม่ย่ารับบ่ได้ลูกไผเป็นกะเทยอรชรกำลังซ้อมหนักตอนนี้ นกพงศกรเล่นเป็นอรชร เป็นนางเอก เรื่องนี้แพรวธิดาชิดซ้ายไปเลยหัวเบิดเรื่องให้มันสุดท้าย แล้วก็อย่าไปดราม่าล่ะ แต่งไปผู้หญิงไม่เหมาะเลยจังซั่นผู้หญิงไม่เหมาะเลยจังซี้มันสิได้ไลฟ์สดด่าคนอีกนี่ ว่าเขาเล่นคือเขาเล่นดีว่าไปจังซั่นตั่วเนาะ โทรมาหยังล่ะบัดเอกวิรศักดิ์บัด เดี๋ยวเด้อพี่น้องผมรับสายเอกวิรศักดิ์ก่อน ฮัลโหล ว่า 25ผ้าป่าฉลองหอระฆัง แม่น มันเป็นวันเกิดที่แรกมันก็วันเกิดซื่อๆนั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นได้ว่าให้นกหาบุญนกเลยมันได้ล็อกคิวว่างช่วงนั้นไว้แล้วก็เลยว่าจัดใส่กันเลยก็คือ บ่ต้องว่าเป็นวันเกิดดอกก็เลยเฮ็ดเป็นบุญไปเลยจังซี่นะครับวันเกิด ป๊าดเอกวิทยาศักดิ์เจ้าคือเลือดแต่เจ้าคือเฮ็ดบุญเป็น ข่อยไลฟ์สดเด้อนี่เสียงเจ้าออกไลฟ์สดเด้อนี่เจ้ารู้บ่นี่ บ่ต้องมาหัวดอกเพิ่นได้ยินหมดแล้ว เอาแค่นี้ละฮอดงานแล้ว ครับครับ เอาอุ้มไฟมันคือปิด ย่างไกลบ่นี่ ฮะ
ประมาณ50 เมตร
โอ้ย50 เมตรเด้ เดี๋ยวนะ
สาย
อย่าฝ่าไปใส่เด้อ หาหมวกใส่กันก็จะเสียนผมบาง
หาสายชาร์จ
ช้าใคร
สายชาร์จหนู อันที่เอาประจำอยู่นี่เอาไปไหน
พี่ไม่รู้เหมือนกัน หมวกพี่ไปไหนนะ ผู้ใดนั่นนั่นอุ้ม อีไก่ติ โอ้กะไก่เอ้ยสภาพมึงมาสะบัดสะ
กุญแจรถอยู่ไส
ฮะ
กุญแจรถ
อยู่ในกระเป๋าลีโอหรือเปล่า
รถบ่ล็อกได้บ่
เอาโทรบอกมันไหม
อ้อ
กระเป๋าดำไหม หาเห็ดแรงเห็ดง่ายเด้อผิดกันกับผัวมันไม่ยากข่อยเด้อผู้ใดก็ได้ มันมีอีกทางหนึ่ง มีอีกทางหนึ่งจะ มุเจ้าอะมุแม่ก็บอกพ่อไปเลยหรือว่ามุใหญ่ก็บอกผัวไปโลดว่ามุเจ้าเจ้าบ่ต้องมาหึงดอกบักนกพงศกรมันเป็นกระเทยวาจั่งซี้ นกพงศกรมันเป็นกระเทย เขาบ่มักแม่ยิงดอกข่อยเบิ่งมันก็บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องมาผิดมาพานกับข่อย ข่อยก็เบิ่งลูกสาวซื่อๆนี่ล่ะว่าจั่งซี้ ข่อยก็เบิ่งลูกชายซื่อๆนี่ล่ะว่าจั่งซี้อย่าให้มันได้ผิดได้พานกันเข้าใจบ่ เนี่ยเห็นบ่มันแต่งหญิงนี่เห็นบ่มันเล่นเป็นนี่ว่าไปเป็นหยังมันจังบ่ผิด อันนี้มื้อใดก็ให้แต่ผัวจมอยู่เติมเน็ตไม่ยากแต่นำบักฮานกบักฮานกลำบานใดเขาก็ว่า
กลับออกมาแล้ว
สิแม่ปากของบ่เอกว่าซั่น อ่ะหนู มีน้ำไหม
ไม่มีอะไร
โทรหามันไหมอุ้ม
โทรแล้วมันบ่รับมันจะสิย่างกลับออกมา
โอ้ย เขาสิบ่ขโมยของรถเฮาติ
มันไม่เปิดโล
เออ แนะนำ ดีครับว่าซั่นว่า โอ้ โอ้ตาย ปาด ใส่ผัวค่าง่ายดีว่าซั่น สอนความบอกให้เขา
ไม่หรอกมันไม่
นั่นดิมาเหรอ หน้าสดก็หล่อแต่งหน้าก็หล่อจ้าขอบคุณครับ
ล็อกเลยจ้ะ กดล็อก
เอ้าเขาคือเอานางรุ่นออกมาหอดพี่ มีปองติ
นี่เด็ก
เคยมาล่ำตั้งแต่สมัยยุระเบียบ ขามเลี่ยมสวัสดีครับ แม่ชอบลูกนกแต่งเป็นหญิงว่าซั่นว่า ห่วยมาบอกเป็นตาเมียแท้ปะเนี่ย สิว่าได้ คือยายหอยบอกบ่ แม่นกก็มักในยามนกแต่ง คืองามแท้ลูกหลาว่าซั่นแม่ว่า สวัสดีครับ ถึงหลังเวทีแล้วครับนี่คือบรรยากาศหลังเวที ใส่น้ออาไอใส่น้อหวาน นี่ห่านพระครับ นี่ครับอาจารย์ นี่บรรยากาศหลังห่านนะครับพี่น้อง อยู่สารคามเด้อผู้ใดสารคามออกมาเด้ออย่าให้ได้เอื้อนโดน สวัสดีครับ เขาเคยมากับระเบียบมั้ยบ่ นี่ไหม เอาไฟคือออกซ้ำนี่ วันนี้แม่เห็นเสื้อสุดอรชอนงาม ขอบคุณน้องแพรวธิดานะครับ กับผู้จัดการที่ตัดชุดให้พี่ โอ้ยมาขึ้นยากน้ำซ่องปลาปลาแถเนาะ ไปหาแจกไผยังสิเหมือนละพี่น้อง เบิ่งซอยนกได้ละพี่ คุณ ซองปลาปลาเนี่ย เอามาพากันไปหา ข้าวให้ผัวกินอีหลีตัวละ แต่งหญิงสวยมาก อยากหาย่องผมเลยครับย่องไปย่องมาผมก็สิแต่งแล้วแต่งเลยเอาผัวยากอีกละ โอ้ยเนาะพี่น้องครับเก็บหลายเก็บคิง แนะนำคนมีผัวเด้อจ้า แต่ข่อยรอดข่อยโสดพุ่นน่ะเพิ่นอยากแนะนำว่าเจ้าของโสดนี่น่ะเนาะ <laughs> บ่อยากนำไผ เพิ่นสิแนะนำว่าเจ้าของโสดนี่เนาะ เอ้ยหูทันดีเด้อ เล่นบ้านบอยสิริชัยแม่นๆครับอยู่ใกล้ๆบ้านพี่บอย แจกหน้าฮ้านแลงนี้จ้า เสียงก็เสียงแหบแห้งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นอนเด้อมื้อนี้ กินข้าวแล้วแต่นั่งเบิ่งนกไปพร้อมครับครับพี่เอ็มจิตเบิ่งแล้วมันเพลินก็เบิ่งไป ให้มานั่งดูด้วยเลยว่าซั่นว่าผัวบ่ครับ อย่าผิดอย่าพานกันเขาใหญ่ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเด้อ ฮักนกพงศกรเนี่ยฮักทั้งผัวทั้งเมียเด้อเข้าใจบ่ เห็นหลายดอกอยู่หน้าฮ้านเขาเจ้าย่างมาหา ละ เมียอ้ายฮักมักตัวแฮงแฮงแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่น เอาทิปมาให้น้อง20 บาทแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังบัดนี้ห่าลางคน ไลน์ไปบัดนี้ เมียโอ้บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานเมืองตายแต่คลิปตรงฮอดตี 2ตี 3ก็นอนดังอ้อมๆอยู่ว่าซั่นผัวเพิ่นว่า จักมื้อใดอ้ายสิอดได้ฮอดมื้อใดผัว เพิ่นว่าเพิ่นเว้าพื้นเมียเพิ่นให้ฟังอยู่หน้าฮ้าน เจ้าคือบ่มักผมซั่นดอกผมถาม อ้ายมาเบิ่งมื้อนี้อ้ายก็เริ่มมักโตแล้วล่ะว่าซั่นผัวเพิ่นว่า ดูจะดูแลผัวเจ้าดีๆเด้อ <laughs> อิ๊ว อ้าวไม่ยังกินแล้วมัน ไปดูที่รังสิตสนุกมาก แต่ว่าอยู่ไกลป่ะครับ แจกที่งานกระไดจ่าสวัสดิ์ป่าเขาจะบอกว่าผมมาเรียนไรเหรอ สวัสดีครับติดตามตลอดค่ะคนใต้แต่ชอบหมอลำโอ้ยขอบคุณมากนะครับ ลอยจังหู้ แรงตายไม่ได้นี่ แรงตายไม่ได้ อยากแรงไหน ซ่อนหน่อยได้ไหม เอาคือสิออกไปทางสุพรรณบุรีแล้วมันรักนกพงศกรไม่มีวันไหน ที่ไม่ดู อยากเห็นพี่อาย มิวไงนะ โอ้ย คืออยากขานยางหาเถอะเนาะบ่เบิ่งตะพอมันนี่แหละ คนใต้ชอบอาอายขอบคุณนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดูน้อง รักเขาเป็นนานๆเด้อให้เขาประสบความสำเร็จให้เขา พบเจอ ความฝันที่เขาฝันใหม่ให้เขาพบเจอสิ่งดีๆนั่งเบิ่งความสำเร็จเขาไปนำกันนะครับพี่น้องครับ เบิ่งคนละเครื่องจ้าเสร็จว่า ปันเชียงแหวกกุมภาปีบ่ครับสวัสดีครับ พ่อนกโคตรหล่อขอบคุณครับ พี่ดูตั้งแต่แม่นก อุไรพรตั้งแต่เด็ก ครับผม อันนี้ไม่เป็นแม่นกนี่นี่นกอันนี้นกพงศกรนี่นี่ <laughs> คิดว่าเป็นกาตาสร้างเหรอครับ แม่ชอบลูกนกแต่งหญิงเพลงแนนซี่ ชอบคุณพี่นก อะไรอะ ชอบคุณพี่นกแทนพี่น้องบ้านคอใหญ่ขอบคุณพี่นก แทนพี่น้องบ้านคอใหญ่ใช่ไหมครับ โอ้ยครับผมเต็มใจเด้อครับเด้อเต็มใจเต็มใจ มื้อนี้ไล่ให้เบิ่งได้เด้อพ่อจ๋าว่าซั่นว่า มีไลฟ์2 วันนะครับ มีไลฟ์วันที่25ต่างหาก26ลำเรื่อง ใหม่ต่างหากนะครับ2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อซอยสนับสนุนน้ำแน่นะครับผม หัน นกอะแบ่งเฮ็ดบุญนำครับ แบ่งเฮ็ดบุญนำแล้วก็ แบ่งมอบให้กับ ผู้ยากไร้ในชุมชนที่บ่มีลูกมีเต้า ดูแลพิการแน่ครับเหมือนที่นกเคยทำตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ ชอบนกเอาเพลงเท่าแต่แขวมาเตย <laughs> เท่าแต่แขวแอวยังดีบ่ อยากทำบุญใส่ซองใช่ไหมฮะเดี๋ยวนกกลับไปตั้งต้นอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวนกสิพาไลฟ์สดดอกพี่น้องเขาจังรวมเฮ็ดบุญน้ำนก แห่ผ้าป่ามาแห่น้ำกันได้ครับบ่ายโมงฮอด5 โมงแลง อยู่บ้านขอใหญ่รถแห่2 คัน ชอบดูนกแต่งหญิงอ้าวอะไรแล้วเนี่ยคนได้ชอบน้องอายครับขอบคุณครับ โอเคตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะครับไลฟ์มานานพอสมควรขอบคุณทั้ง 2,000 กว่าท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนก ขอบคุณดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลายังไงจะไลฟ์ให้ดูใหม่ ตอนนี้ขอนอนงีบจะงีบซะก่อนนะครับเพราะว่านกบ่ทันนอนเลย นะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับคำบอกคำจ่าใดทีบ่เหมาะสมเหมาะควรกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ก็ตามนั่นแหละนะครับผมตามที่เขาคุยกันนั่นแหละไลฟ์นี้ไม่ลบหรอกนะครับอยากแคปไปลงไปอะไรก็เชิญตามสบายนะครับขอบคุณมากนะครับไปแล้วนะครับขอบคุณทุกเมนนะครับ